เคยไหมคะนักปลูกมือใหม่เวลาซื้อต้นไม้มาแป๊บหนึ่งมันก็ตายเพราะปัญหามันอยู่ที่ดินค่ะวันนี้ป๊อปจาก Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสูตรดินค่ะดินที่ดีจะมีขั้นตอนการปรุงยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็มีนักปลูกมือใหม่หลายคนนะคะสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการปรุงดินค่ะวันนี้ไปช้อปปิ้งต้นไม้มานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเพราะเหตุผลอะไรเราถึงต้องทำการปรุงดินนะคะเราจะเห็นได้ว่าต้นไม้นะคะที่เราซื้อมาเนี่ยองค์ประกอบที่อยู่ในถุงนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกลบแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะสำหรับสาเหตุหลักๆเลยนะคะที่ร้านต้นไม้ส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้แกลบกับขุยมะพร้าวเนี่ยเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะคะเวลาที่เคลื่อนย้ายต้นไม้นะคะก็จะทำให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะและอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้ตายนะคะเนื่องจากว่าขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบที่อยู่ในถุงเนี่ยนะคะไม่ได้มีธาตุอาหารที่เพียงพอให้กับต้นไม้ค่ะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้สูตรการปรุงดินกันค่ะที่จะมีธาตุอาหารเพียงพอให้กับต้นไม้ได้เจริญเติบโตค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องมีการปรุงดินนะคะสำหรับปลูกพืชก็เพราะว่าเวลาที่เราเอาต้นไม้เนี่ยไปปลูกไว้ในกระถางนะคะหัวใจสำคัญเลยก็คือจะต้องมีธาตุอาหารที่เพียงพอแล้วก็มีความสามารถในการอุ้มน้ำด้วยนะคะสำหรับองค์ประกอบของการปรุงดินปลูกของเราในวันนี้นะคะส่วนแรกก็คือแกลบดิบค่ะอันนี้จะเป็นแกลบที่ยังไม่ผ่านการเผานะคะวิธีการที่เอามาใช้เราจะต้องทำการหมักแกลบดิบก่อนง่ายๆเลยนะคะก็คือตั้งทิ้งเอาไว้แล้วก็รดน้ำค่ะถ้าเราเอาแกลบที่ไม่ผ่านการหมักเนี่ยมาใช้เลยแกลบก็จะไปแย่งธาตุอาหารไนโตรเจนกับพืชค่ะส่วนที่สองค่ะก็จะเป็นขุยมะพร้าวสับเนื่องจากว่าแบบสับเนี่ยจะสามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่าค่ะและส่วนประกอบส่วนที่สามสำหรับสูตรดินของเรานะคะก็จะเป็น ดินค่ะใช้ทั้งหมดสองส่วนนะคะหัวใจสำคัญอีกอันนึงก็คือขี้วัวค่ะขี้วัวที่เอามาใช้นะคะก็จะต้องเป็นขี้วัวที่ผ่านการหมักเช่นเดียวกันค่ะเพราะถ้าไม่ผ่านการหมักเนี่ยนะคะเวลาที่เราเอาไปปลูกต้นไม้เลยทันทีเนี่ยจะเกิดการแบบย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์แล้วก็เกิดความร้อนพอมันร้อนก็จะไปทำความเสียหายกับรากพืชที่เราปลูกได้ค่ะวิธีการหมักก็เช่นเดียวกันกับแกลบเลยนะคะก็คือตั้งทิ้งเอาไว้นะคะประมาณหนึ่งเดือนรดน้ำให้ชุ่มค่ะก็จะเกิดการย่อยสลายจะดูได้ยังไงว่ามันใช้ได้แล้วเราลองเอามือสัมผัสดูนะคะถ้าสัมผัสดูแล้วเนี่ยไม่เกิดความร้อนก็แสดงว่าเกิดการหมักอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดสี่อย่างนะคะผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะสำหรับในขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะผสมนะคะเราจะเติมน้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เกิดจากผักและผลไม้ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดๆไปกันนะคะ วิธีการนะคะใช้น้ำทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบนี้นะคะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์หนึ่งช้อนนะคะ โอเคค่ะใส่ลงไปในขวดน้ำนะคะ จากนั้นนะคะก็รดลงไปบนดินที่เราจะทำการผสมค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างค่ะให้เข้ากันนะคะ สำหรับดินที่เราผสมในครั้งนี้นะคะจะยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้เลยทันทีนะคะเราจะต้องหมักดินเอาไว้ในกล่องแบบนี้นะคะหนึ่งเดือนค่ะเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ที่เราราดลงไปเมื่อกี้นี้นะคะไปทำกระบวนการย่อยสลายเอาธาตุอาหารต่างๆนะคะจากวัสดุปลูกที่เราใส่ลงไปเหล่านี้เนี่ยให้ออกมาอยู่ในเนื้อดินค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการผสมดินของเรานะคะ ค่ะและเดี๋ยวเราจะลองมาเปรียบเทียบกันดูนะคะระหว่างดินที่เราทำการหมักเอาไว้แล้วเรียบร้อยหนึ่งเดือนจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะกับดินที่เราซื้อจากท้องตลาดนะคะเป็นดินถุงที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ทั่วไปค่ะสำหรับสิ่งที่เราจะทำการเปรียบเทียบนะคะระหว่างดินของเราที่ทำการปรุงนะคะกับดินถุงทั่วไปที่ซื้อตามท้องตลาดนะคะเราจะมาทดสอบกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าดินที่ซื้อทั่วไปตามท้องตลาดนะคะก็จะค่อนข้างร่วนนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุในดินเท่าไหร่ ใส่ไปเลย โอเค และเดี๋ยวต่อไปค่ะเราจะรดน้ำนะคะลงไปที่ดินทั้งสองชนิดค่ะและเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้ำจะไหลออกมาจากดินของเราหรือว่าดินที่ซื้อมาจากร้านกันก่อนค่ะเทน้ำไปพร้อมกันค่ะ เห็นไหมคะว่าดินที่เราทำการปรุงขึ้นนะคะก็จะมีความสามารถในการอุ้มน้ำได้แล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำนะคะส่วนเกินออกมาได้ด้วยก็จะไม่ทำให้น้ำเนี่ยแช่ขังในรากพืชแล้วรากพืชก็จะไม่เกิดอาการเน่าค่ะแต่สำหรับในส่วนของดินผสมนะคะที่ซื้อเป็นถุงมาจากร้านค้านะคะจะเห็นได้เลยว่าน้ำที่เราลดลงไปเนี่ยนะคะไหลออกมาช้ามากค่ะก็จะส่งผลทำให้ดินเนี่ยมีความแน่นทึบนะคะแล้วก็ดินเนี่ยไม่มีออกซิเจนทำให้รากพืชเนี่ยไม่ได้รับอากาศก็ทำให้ต้นพืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักปลูกมือใหม่หวังว่าจะได้ไอเดียนะคะเริ่มต้นสำหรับการเอาไปปรุงดินปลูกพืชค่ะซึ่งสูตรดินอันนี้นะคะก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชในกระถางได้หลากหลายชนิดเลยค่ะและถ้าใครสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องดินในความรู้เชิงลึกเลยนะคะก็แนะนำค่ะทุกคนสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในรายวิชาหมอดินค่ะซึ่งเป็นรายวิชาฟรีนะคะที่จัดทำโดยมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ยู เอ็กซ์ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะอย่าลืมนะคะอย่าปล่อยให้พื้นที่มาจำกัดไอเดียในการปลูกค่ะแล้วพบกับป๊อปได้ใหม่ในรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกค่ะว่าในตอนต่อไปจะมีไอเดียปิ๊งปิ๊งอะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันบ้างแล้วพบกันนะคะ